สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็มีเลขปักหลักร้อยบน งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขเด่นนะครับ ในตำแหน่งเลขหลักร้อยนะครับ ผมก็จะมีเลขสูตรที่ได้คำนวณสรุปเลข ประจำหลักร้อยทั้งหมด 8 สูตรครับ เพื่อหาเลขตัวเด่นนะครับ นำมาลงให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น ปักหลักร้อยบนสรุปเลข 8 สูตรชนกัน เพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลักร้อยบน เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติ พิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนครับ มีด้วยกันทั้งหมด 8 สูตรครับ ในงวดล่าสุดงวดของวันที่ 30 มกราคม วันที่ 30 ธันวาคมครับ ที่ผมได้ลงคลิปนี้ไปนะครับ ในงวดวันที่ 30 สูตรเดียวกันครับทั้งหมด 8 สูตรนะครับ ได้ตัวเลขทั้งหมด 8 สูตร สรุปเลขเด่นนะครับ 8 สูตรชนกัน ได้เลขเด่นอยู่ที่ 2 ตัวครับ 7 กับ 0 ครับ 7 กับ 0 2 ตัว ผมเน้นไปที่ 0 ครับ ผมเน้นไปที่เลข 0 ครับ ผลการออกสลาก เลขท้าย 3 ตัวบนของงวดวันที่ 31 ธันวาวันที่ 30 ธันวาคมครับ ออก 068 ครับ มาในตำแหน่งหลัก0นะครับ เลข 0 นะครับ มาในตำแหน่งหลักร้อยครับ นี่คือข้อมูลในงวดของวันที่ 30 ครับ ในงวดของวันที่ 17 ผมก็ได้นำสูตรเดียวกันนะครับ สูตรเดียวกันนี้มาลงให้สมาชิกได้ดู เพื่อเป็นแนวทางครับ มาดูหลักการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรทั้งหมด 8 สูตรครับ ผมก็นำเลขรางวัลที่ 1 งวดล่าสุดนะครับ วันที่ 30 ธันวาคม ออก 819 0683 2 ตัวล่าง 36 ครับ และ 3 ตัว ล่างทั้ง 4 ชุดนะครับ มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรครับ มาดูสูตรที่ 1 ครับ สูตรที่ 1 หลักร้อยบนสูตรที่ 1 ครับ ให้นำหลักแสนรางวัลที่ 1 บวกหลักร้อยนะครับรางวัลที่ 1 ครับ หลักแสนรางวัลที่ 1 คือ 8 ครับ บวกหลักร้อยคือ 0 ครับเท่ากับ8บวก0ครับ ในสูตรที่ 1 ครับ แสนบวกร้อยเท่ากับ8บวก0 8บวก0ได้เท่ากับ 8 ครับ ได้เท่ากับ 8 ได้ 8 เป็นตัวตั้ง นับลดจาก 8 มา 1 แต้มคือ 7 ครับ ตั้งจากเลข7บวกเพิ่มไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 7 8 9 0 1 2 3 4 5 ครับ นี่คือสูตรที่ 1 ครับ ต่อไปสูตรที่2ครับให้นำหลักหมื่นบนนะครับหลักหมื่นรางวัลที่1บวกหลักร้อยรางวัลที่1ครับหลักหมื่นรางวัลที่1คือ1ครับบวกร้อยรางวัลที่1คือ0ครับเท่ากับ1บวก0ครับ ในสูตรที่2ครับ หมื่นบวกร้อยเท่ากับ1บวก0 1บวก0เท่ากับ1ครับได้เท่ากับ1นับลดจาก1มา1แต้มคือ0ครับบวกจากเลข0เพิ่มขึ้นไป ให้ได้เลข9ตัว9หลักครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8ครับนี่คือสูตรที่2ครับ ต่อไปสูตรที่3ครับสูตรที่3ให้นำหลักพัน รางวัลที่1บวกหลักร้อยรางวัลที่1บวกหลักร้อยรางวัลที่1ครับหลักพันรางวัลที่1คือ9ครับ บวกหลักร้อยคือ0ครับบวกหลักร้อยคือ0ครับเท่ากับ9บวก0บวก0ครับในสูตรที่3ครับ พันบวกร้อยบวกร้อยเท่ากับ9บวก0บวก0 9บวก0เท่ากับ0 9บวก0เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9ครับได้เลข9ทำสูตรครับ ได้เลข9นับลดจาก9มา1แต้มคือ8บวกจากเลข8เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข9ตัว9แล้วครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับนี่คือสูตรที่3ครับ ต่อไปสูตรที่4ครับสูตรที่4ให้นำหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนนะครับหลักร้อยรางวัลที่1คือ0ครับบวกหลักหน่วยบนคือ8ครับกับ0บวก8ครับในสูตรที่4ครับ ร้อยบวกหน่วยบนเท่ากับ0บวก8 0 8เท่ากับ8ครับได้8เป็นตัวตั้งครับได้8ก็นับลดจาก8มา1แต้มคือ7นะครับ บวกจากเลข7เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5ครับ ต่อไปสูตรที่5ครับสูตรที่5นำหลักร้อยบนครับบวกหลัก10ล่างครับหลักร้อยรางวัลที่1ก็คือ0ครับบวกหลัก10ล่างคือ3ครับเท่ากับ0บวก3นะครับในสูตรที่5ครับ ร้อยบวก10ล่างเท่ากับ0บวก3 0บวก3ได้กับ3ครับ ได้เลข3เป็นตัวทำสูตรนะครับได้3ก็นับลดจาก3มา1แต้มคือ2บวกจากเลข2เพิ่มขึ้นไป ให้เลข9ตัว9นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับนี่คือสูตรที่5ครับ ต่อไปสูตรที่6ครับสูตรที่6ให้นำหลักร้อย รางวัลที่1บวก103ตัวล่างครั้งที่1ครับหลักร้อยรางวัลที่1คือ0ครับบวก103ตัวล่างครั้งที่1คือ5ครับเท่ากับ0บวก5นะครับ ในสูตรที่6ครับร้อยบวกร้อยครั้งที่1เท่ากับ0บวก5 0บวก5ได้กับ5ครับ ได้เท่ากับ5ใน5ก็บวกจากเลข5เพิ่มมันไปให้เลข9ตัว9หรอครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3ครับนี่คือสูตรที่6ครับต่อไปสูตรที่7ครับสูตรที่7ให้นำหลักร้อยบนนะครับบวกหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่2ครับหลักร้อยคือ0ครับบวกหน่วย3ตัวล่างครั้งที่2คือ9ครับ เท่ากับ0บวก9ครับในสูตรที่7ครับร้อยบวกหน่วย3ตัวล่างครั้งที่2เท่ากับ0บวก9 0ก็เท่ากับ9ครับ ได้เลข9เป็นตัวตั้งนับลดจาก9มา1แต้มคือ8บวกจากเลข8เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9ละครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ครับนี่คือสูตรที่7ครับ ต่อไปสูตรที่ 8 ครับ สูตรที่ 8 ให้นำหลักร้อยรางวัลที่ 1 บวกเลขคงที่คือ 4 ครับ หลักร้อยรางวัลที่ 1 คือ 0 ครับ บวกเลขคงที่คือ4ครับ0บวก4ครับ ในสูตรที่ 8 ครับ100บวก4เท่ากับ0บวก4 0บวก4เท่ากับ4ครับ ได้เลข4นะครับ นับลดจาก 4 มา 1 แต้มคือ 3 บวกจากเลข 3 เพิ่มขึ้นไป ให้ได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 3 4 5 6 7 8 9 0 1 ครับ นี่คือสูตรที่ 8 ครับ เมื่อได้เลขสูตรทั้ง 8 สูตรในตำแหน่งหลักร้อยครับ ก็จะสรุปเลขทั้ง 8 สูตรชนกันครับ เพื่อหาเลขตัวเด่นในตำแหน่งหลักร้อยครับ มานับแต้มชนกันนะครับ ทั้ง 8 สูตรครับ ตั้งแต่เลข 1 เป็นต้นไปครับจะชนกี่สูตรครับจนถึงเลข 0 ครับ ตัวเลขตัวไหนที่ชนทั้ง 8 สูตรก็จะเป็นเลขเด่นในตำแหน่งหลักร้อยบนในงวดวันที่ 17 มกราคมครับ มานับตั้งแต่เลข 1 ครับ เลข 1 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร สูตรที่ 5 เลข 1 ไม่มีครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เลข 1 ไม่มีก็ข้ามไปนะครับ ต่อไปเลข 2 ครับ เลข 2 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร สูตรที่ 8 เลข 2 ไม่มี 2 ครับ 3 4 5 6 7 8 9 0 1 เลข 2 ไม่มีข้ามมาเลยครับ ต่อไปเลข 3 ครับ เลข 3 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 สูตรครับ เลข 3 ชน 8 สูตรเป็นตัวที่ 1 ครับ เลข 3 ครับเป็นตัวที่ 1 นะครับ เลข 3 นะครับ เขียน 3 ไปนะครับ 3 ก็เขียน 3 ครับ ต่อไปเลข 4 ครับ นับแต้มเลข 4 ครับ เลข 4 นะครับ เลข 4 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร สูตรที่ 6 เลข 4 ไม่มีครับ 5 6 7 8 9 0 1 2 3 เลข 4 ไม่มีก็ข้ามไปนะครับ ต่อไปเลข 5 ครับ เลข 5 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 สูตรครับ เลข 5 ชน 8 สูตรเป็นตัวที่ 2 ครับ เลข 5 นะครับ ชน 8 สูตรครับ ต่อไปเลข 6 ครับ นับแต้มเลข 6 นะครับ เลข 6 สูตรที่ 1 เลข 6 ไม่มีครับ 7 8 9 0 1 2 3 4 5 ไม่มีเลข 6 ก็ข้ามไปนะครับ ต่อไปเลข 7 ครับ 1 สูตร 2 สูตร สูตรที่ 3 ไม่มีเลข 7 ครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 เลข 7 ไม่มีก็ข้ามไปนะครับ ต่อไปเลข 8 ครับ เลข 8 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 สูตรครับ เลข 8 ชน 8 สูตรเป็นตัวที่ 3 ครับ เลข 8 ครับ ชน 8 สูตรนะครับ ต่อไปเลข 9 ครับ เลข 9 ครับ เลข 9 1 สูตร สูตรที่ 2 เลข 9 ไม่มีครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 ไม่มีเลข 9 ก็ข้ามไปนะครับ ต่อไปเลข 0 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 สูตรครับ เลข 0 เป็นตัวที่ 0 ตัวที่ 4 ครับ ชน 8 สูตรนะครับ เลข 0 8 สูตรครับ ครบทั้ง 10 ตัวเลขครับ ทั้ง 10 ตัวเลข ในตำแหน่งเลขปักหลักร้อยบนครับ สรุปเลขชนกันทั้ง 8 สูตรครับ ทั้ง 8 สูตรจะได้เลขเด่นที่ชนกัน 8 สูตรอยู่ที่ 4 ตัวครับ ใน 4 ตัวมี 3 5 8 0 ครับ 3 5 8 0 เป็นเลขเด่น ปักหลักร้อยบนครับ นี่คือเลขสูตรคำนวณได้ครับ มาลุ้นกันนะครับ ในงวดวันที่ 17 มกราคม ในตำแหน่งเลขปักหลักร้อยบน สรุปเลขชน 8 สูตร ได้เลขเด่น 4 ตัว 3580 จะเดินตามสูตรคำนวณนี้หรือไม่ครับ นี่คือข้อมูลแนวทางครับ ใน 4 ตัวครับ ใน 4 ตัวนี้ถ้าเทียบสูตรนะครับ ถ้าเทียบสูตรเด่นที่สุดนะครับ ตัวตำแหน่งที่เด่นที่สุด น่าจะมาอยู่ที่เลข 3 ครับ น่าจะเป็นเลข 3 ครับ ในตำแหน่งเลขปักหลักร้อยบนครับ น่าจะเป็นเลข 3 เด่นที่สุดครับ นี่คือข้อมูลแนวทาง เลขปักหลักร้อยบนครับ จากสูตรที่ผมได้คำนวณวิธีการคิดการคำนวณให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ สมาชิก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านใดที่มีแนวทางสูตรคำนวณได้เลขเด่นนะครับ มานำมาเทียบมาชนครับ ในตำแหน่งเลขปักหลักร้อยบนนะครับสี่ตัวนี้ถ้าตัวใดที่ชนกับตัวเลขที่ท่านคำนวณคิดได้ครับ ก็นำตัวเลขนั้นไป หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในตำแหน่งเลขปักหลักร้อยบนครับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ โปรดใช้การพิจารณาในการรับชม ก่อนตัดสินใจนะครับ ข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับ จะมาตามสูตรนี้หรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 นะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกแรงใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิด คำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทาง เลขปักหลักร้อยบนครับ สรุปเลข 8 สูตรชนกันได้เลขเด่น 4 ตัวนะครับ นับแต้มชนได้เลขเด่น 4 ตัวมี 3580 ครับ ใน 3580 4 ตัวนี้ผมเน้นไปที่เลข 3 นะครับ มาลุ้นครับเลข 3 จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ สมาชิกท่านใดที่ชอบแนวทางก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้ครับ จะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรไว้ดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิป ให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับ ไว้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2564 65 นะครับทานรถครับเฮงเฮงรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ